สวัสดีครับ วันนี้ผมยังอยู่ที่บริเวณเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาถ่าย พืชเถาชนิดหนึ่งนะครับ มันอยู่ใกล้ๆนี่เอง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือต้น รสสุคนธ์นะครับ ดูลักษณะใบมันครับ ขอบมันเนี่ย หยักๆนะครับ ดูขอบมันครับ เถามันจะสากนะครับ มันสาก มากครับ อันนี้ลูกมันครับ มันมีดอกเลี้ยด้วยนะครับ เนี่ยดอกของมัน บานแล้วนะครับ ดูโคนมันครับ รสสุคนธ์ นี่หลังใบมัน ดูลายมันด้วยครับ นี่ ด้านบน เอาครับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เท่านี้ก่อนนะครับ